ของเจ้า Almera ทั้งสองคันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผมว่าโมเดลปี 2012 นะครับผมกับโมเดลปี 2017 แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมทางนิสสันนะครับผมได้เปลี่ยนโมเดลจาก gen นี้นะครับผมโมเดลปี 12 มาเป็นโมเดลปี 17 นะครับผมผมบอกเลยว่าปี 17 สปอร์ตมากยิ่งขึ้น และเป็นรถอีโคคาร์ที่หนึ่ง ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับผมไม่ถึงที่สุด มันอยู่ที่เราขับครับ ประหยัดน้ำมันมากๆครับเพราะว่าจากที่เราเคยใช้มานะครับผมทดลองใช้มาเกือบปีนะฮะสอง ภายใน ของเจ้า Almera วัดไซส์ได้กับ Vios City เลยนะครับผมภายในของเขากว้างมากด้านหลังที่เก็บสัมภาระของเขาก็กว้างจริงๆนะครับเราพาไล่ไปดูด้านหน้านะครับผม ทั้งรุ่นปี 12 และรุ่นปี 17 นะครับผมไฟหน้าไฟเนอร์นะครับผมตอนแรกก็จะเป็นโทนแบบนี้นะฮะตาหวานๆหน่อยนะครับผมแต่พอมาเป็นปี 17 ก็จะเป็น ไฟที่จะโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตเทคด้วยนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมเหมือนกันแต่เป็นรูปสัน แตกต่างไปนะครับผมเดี๋ยวเรา insert ให้ดูนะฮะแล้วก็กันชนหน้านะครับผมตัวสปอร์ตเทคก็จะให้นิยามความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Nissan almera โมเดลปี 12 ก็จะออกมนๆน่ารักน่ารักหน่อยนะครับผมแต่โดยรวมดีทั้งคู่ประหยัดน้ำมันทั้งคู่ตัวนี้ราคาก็จะน่ารัก ตัวนี้ราคาก็จะค่อนข้างดีนะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแม้แต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวเรา ลุกไปที่ด้านข้างกันก่อนเลยนะครับผมด้วย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านข้างของเจ้า Nissan Almera โมเดลปี 2017 Sport Tech แล้วนะครับผมสังเกตได้เลยว่าไฟเลี้ยวซ้ายขวาของเขาก็ยังเป็นหลอดไส้ดูแลง่ายอยู่นะครับผมหรือด้านหน้าโคมไฟคู่หน้าก็ยังเป็นหลอดไฮโดรเจนอยู่ก็คือดูแลง่ายเปลี่ยนง่ายไม่แพงนะครับผมเหมาะกับการใช้งานอย่างยิ่งนะฮะ Almera คันนี้ก็ด้านข้างของเขานะครับผมสีผิวค่อนข้างเดิมนะครับผมปี 2017 ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะท่านผู้ชมขอบกระจกก็ตัดด้วยสีดำนะครับผมสวยงามตามท้องเรื่องเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็ได้เป็นชุดแต่งรอบคัน Sport Tech นะฮะท่านผู้ชมด้ามจับที่จะเป็นที่ประตูจะเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานนะครับผมกันลงกันรอยตรงนี้โอเคเสียงประตู ยังแน่นนะครับผม นี่นะฮะตัว body ของเขาถ้าเทียบกันอยู่ที่ด้านข้างไซส์เนี่ยจะพอๆกับเจ้าโตโยต้า Vios Honda City เลยท่านผู้ชมดูนะครับผมด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะฮะยางได้มาเป็นยางขอบ 15 นะครับผมเดิมโรงงานเลยท่านผู้ชมล้อแม็กสวยนะครับผมเป็นสีเทาเข้มนะฮะ มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น น้ำมันเติมฝั่งซ้ายนะท่านผู้ชมน้ำมันเติมฝั่งซ้ายนะครับก็เป็นกระจกไฟฟ้าสี่ด้านกระจกปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านนะฮะนี่ ไปเดี๋ยวเราไปเทียบกันเลยว่าด้านข้างกับปี 17 ปี 12 มันต่างกันยังไงนะครับผมทรงเนี่ยมันต่างกันมากไหมไป ด้านข้างของเจ้าอเมร่าปี 2012 นะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายขวาหลอดไฟหน้าแล้วก็หลอดไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับผมก็เหมือนกันต่างกันที่รูปโฉมนะครับผมแม็กตัวนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับผมขอบ 14 แต่ถ้าเราแต่งนะครับผมใส่แม็กขอบ 15 ใส่ยางที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้จะขับนุ่มกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ทรงก็จะสวยมากยิ่งขึ้นนะฮะแต่ราคาน่ารักน่ารักคันนี้ผมบอกเลยแต่งได้แน่นอนหรือจะแต่งจากเราก็ได้นะครับผมเรามีล้อแม็กขายเรามีรถแม็กสามารถจัดชุดแต่งให้เลยนะฮะสวยซิ่งแน่นอนนะครับผมขอบ กระจกก็เป็นสีดำเหมือนกันนะฮะที่จับประตูเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับผมสี่ด้านประตูกระจกไฟฟ้านะครับผมทั้ง4ด้านเหมือนกันแล้วก็กระจกปรับมองข้างก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะ ในรูปทรง body ของ Almera ปี 12 ก็จะเท่ากับ body ปี 17 นะครับผมเห็นไหมเส้นสายของเขานะครับผมกว้างขวางเหมือนกันนะครับจะแตกต่างที่กันชนหน้ากันชนหลังไฟหน้าไฟหลังโดยประมาณนะครับผม body เท่ากันหมดเลยประหยัดน้ำมันขับสนุกนะครับผมก็คันนี้ก็จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานอันนั้นก็จะเป็นสีขาวมุกนะฮะก็จะมีมุกในตัวสีของเขาก็ว่ากันไปโอเคนะโดยรวมดีเดิมโรงงานนะครับผมสภาพสีไม่มีแกะไขน็อตขยับ โอนได้ 100% นะฮะเดี๋ยวเรามาวัดกันที่ด้านหลังปะ ด้านหลังของเจ้าอเมร่านะครับผม ducktail มีเหมือนกันเอาวันนี้เราจะว่าวัดความต่างว่า2รุ่นเนี่ยมันความต่างมันต่างกันตรงไหนแต่ว่าน่าใช้ทั้ง2รุ่นนะครับผมทั้ง gen เก่าและ gen ใหม่นะฮะไฟท้ายของอเมร่าก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ดูแลง่ายทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับผมไฟส่องสว่างตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้อเมร่าทั่วไปเซ็นเซอร์ด้านหลังมี2จุดนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเปิดท้ายให้ดูนะฮะเปิดตรงนี้ได้ไหมไม่สามารถเปิดท้ายที่หลังได้นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมเราสามารถเปิดท้ายได้ที่ด้านในได้เลยนะฮะท่านผู้ชม ครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับผมว่าด้านหลังของเขามันกว้างขนาดไหนมาเลยครับผมแล้วก็น็อตเนี่ยไม่เคยแกะขยับแม้แต่ใดๆเลยคันนี้แสดงว่าก็ไม่ได้โดนชนท้ายหรือจุ๊บตูดมานะครับผมนี่สภาพน็อตเดิมๆรางน้ำฝนเดิมๆรอยอาร์คเดิมๆจากโรงงานท่านผู้ชมขาวใสวัยรุ่นชอบอ่ะเรามาเข้าเรื่องตรงนี้กันดีกว่าท่านผู้ชมดูความกว้างใหญ่ไพศาลของเขานะครับผมแขนผมเนี่ยแขนก็กว่านะเข้าไปเนี่ยเกือบสุดนะครับผมเกือบสุดสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ได้ถึง2ใบเลยทีเดียวเชียวนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ด้านหลังของเขาไม่มี รอยชนนงชนหนักทำทรงทำสีมาเดิมมากๆคันนี้น่าใช้จริงๆ ก็ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นไม้นะครับผมอย่างดีโอเคด้านหลังจบไปแล้วเดี๋ยวเราไปที่อันนี้นี่มันจะมีไฟ2ป้ายด้วยนะครับผมจะมีไฟ2ป้าย ก็ไฟเบรกก็อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะไปมาเลยทอล์กยาวเลยเทคยาวเลย ต่อมานะครับผมปี 2017 Sportech ตัวนี้สังเกตได้เลยไฟท้ายจะไม่เหมือนตัวปี 12 แล้วนะครับผมไฟท้ายก็จะออกโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นขึ้นชื่อว่าสปอร์ตนะเนาะเขาจะจัดรูปทรงจาก มนๆนะครับผมจะมามีเหลี่ยมมีลวดลายจะมีลวดลายสปอร์ตมากยิ่งขึ้นกันชนหลังนี่เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถนะครับผม มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง 3 จุดนะครับผมมี ducktail เหมือนกันไฟเบรกจุดที่ 3 มีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็โลโก้อเมร่าตอนนี้ก็ยังเปิดท้ายด้วยที่ท้ายไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดในตัวรถก็ได้ตัวนี้ เราจะเปิดท้ายในตัวรถก็ได้หรือเราจะเปิดที่รีโมทก็ได้ก็ยิ่งสะดวกสบายกว่าเก่า ไอ้จ้าหรือว่าเราจะเอาแบบไว้ข้างหลัง เอาไว้แบบ แอคสาวนิดนึงเดินมาเหมือนรถยุโรป ปั๊บ อันนะ เตะแล้วมันขึ้น <laughs> จริงๆเราเปิดที่รีโมทอ่ะมาเลยนะครับผมมาดูเลยนะฮะด้านหลังของเจ้าอเมร่าปี 2017 เราคัดรถสวยเราคัดรถบ้านเราคัดรถเดิมมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกสรรอยู่แล้ว น็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะฮะรอยอาร์คเดิมๆท่านผู้ชมรางน้ำฝนเดิมๆดูเลย จะซื้อรถหนึ่งคันเราต้องดูให้ดีดูให้แน่ใจว่าเราชอบขนาดไหนรถสวยเดิมขนาดไหน แก้วนงจัดให้นะครับผมดูง่ายๆรถสวยดูง่ายๆนะฮะด้านหลังนะครับผมของเขาก็ body เท่ากันความกว้างเท่ากันสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ได้ถึง2ใบนะครับผมสำหรับจะขนไปแคมปิ้งก็ได้หรือจะไปซื้อของไปขายของได้เหมือนกันนะครับผมด้านหลังกว้างขวางมากนะฮะ อันนี้ก็จะมีแผ่นพลาสติกรอง1ชั้นนะครับนี่ จะมีพลาสติกรอง1ชั้นแล้วก็จะเป็น ไม้กระดานนะฮะอย่างดี อีก1ชั้นด้านหลังเดิมไม่มีทำสีใดๆนะครับผมด้านหลังคันนี้ก็ไม่ได้มีชนหนักมานะครับผมก็เดิมๆโรงงานอีกเช่นเคย ก็ปิดปั๊บไม่หนักไม่หนัก ทั้งสองรุ่นไม่หนักเดี๋ยวเรามาที่ด้านในกันนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มที่ด้านในของปี 17 ก่อนเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าแตกต่างอะไรบ้างน่าใช้ยังไงบ้างปะ นี่นะครับผมตัวผมนะฮะสูง 180 นะครับผม headroom เหลือ 1 กำปั้นกว่านะครับผม legroom ขาไม่ติดนะครับหัวเข่าไม่ชนหรือว่าเราชอบการขับขี่แบบไหนนั่งหลังตรงยังไงก็ปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับผมก็อ่ะผม ขับสบายๆก็อยู่ประมาณนี้นะฮะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนัง3ก้านนะครับผมแอร์แบ็คคู่ทั้งคนขับและคนนั่งนะฮะของปี 2017 นะครับผมพวงมาลัยจับกระชับมือนะฮะวงเลี้ยวดีผมบอกเลยว่าดีจริงๆอเมร่าน่าใช้หน้าจอก็ยังเป็นหน้าจอเข็มอยู่นะครับผม นะเดี๋ยวเรา insert ได้ดูสีขาวสวยคันนี้ไมล์เพียง 65,000 เท่านั้น 65,550 กิโลนะครับผม ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เปิดสามารถเปิดปิดพับกระจกได้หรือปรับกระจกซ้ายขวาได้ที่ตรงนี้นะมีโหมด i-stop ด้วยนะครับจะเปิดปิดเวลาเราจอดไฟแดงรถมันก็จะดับนะครับผมพอเราออกตัวรถก็จะสตาร์ทให้เองแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ปิดไว้ก็ได้นะกระจกนะครับผม กระจกนี่ออโต้ฝั่งคนขับเปิดให้ดูกันเลยกระจกเปิดออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมแต่เป็นไฟฟ้า4บานเราล็อกรถได้ที่ตรงนี้นะครับผมน็อตเดิม น็อตเดิมหมดเลยนะครับผมน็อตเดิมๆนะฮะสติกเกอร์ดูฝั่งนี้อยู่ครบนะครับผมน็อตประตูอยู่ครบเราให้ดูให้ชมกันเลยท่านผู้ชม เข้ามาตรงนี้หน่อยพอได้เห็นไหม ด้านหลังนะครับด้านในนะครับผมแอร์เป็นแอร์บิดนะครับผมใช้ง่ายดูแลง่ายพอเปิดมาแอร์เย็นเลยโอ้ยร้อนมาก็วิทยุนะครับผมก็จะมีทั้งเรดิโอ สามารถเสียบ AUX ได้นะครับผม USB ได้สามารถเสียบได้ที่คอนโซลตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นไฟผ่าหมากทั่วไปนะครับผมเกียร์ออโต้นะนี่เกียร์ออโต้เกียร์ low เกียร์ D นะครับผมเกียร์ R มีเสียงมีเซ็นเซอร์ให้นะครับผมที่วางแก้วสามารถวางแก้วได้1จุด2จุดแล้วก็ฝั่งแผงประตู 4-5 จุดนะครับผมตรงนี้6จุด7จุดโอ้โห กินกาแฟกันตาแตกเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง7จุดท่านผู้ชมเครื่องเสียงก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมอยากจะให้มาฟังผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่น่าใช้จริงๆอเมร่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาถามว่าถ้าเกิดเราไม่ยึดติดว่าต้อง Honda Toyota แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่น่าใช้นะครับผมนิสสันนะเขาก็ทำรถออกมาใช้ได้เลยอ่ะ ดูซิ ที่บังแดดมีให้นะครับผมแต่กระจกแต่งหน้ามีฝั่งคนขับคนเดียวท่านผู้ชมแต่ไม่มีไฟส่องสว่างมาให้นะฝั่งคนนั่งมี แต่ที่บังแดดแต่ไม่มีกระจกมาให้ท่านผู้ชมอ่ะตรงนี้ก็เบรกมือ เป็นเบาะผ้านะครับผมข้อดีเบาะผ้าคืออะไรเวลาเราจอดรถไว้กลางแดดเราขึ้นมาสตาร์ทรถ เราไม่ร้อนก้นแค่นั้นแหละแต่ว่าข้อเสียเขาก็มีในเรื่องว่าถ้าเกิดเราทำน้ำหกมันก็จะเป็นด่างจะเป็นรอยสกปรกเราก็ต้องมาซักเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเบาะหนังก็จอดตากแดดก็จะร้อนก้นหน่อยแต่ถ้าน้ำหกมันก็จะดูแลง่ายก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับผมอ่ะเพดานใสสะอาดนะครับผมเบาะไม่มีขาดไม่มีย่นเดี๋ยวเรา insert ให้ดูเลยเดี๋ยวเราไปนั่งด้านหลังกันว่าตัวผมใหญ่ๆเนี่ยเอานั่งแบบนี้เลย บอกอย่างนี้เลยด้านหลังนั่งสบายไหมไป โอ้โหท่านผู้ชม thank you very much very good มากเลยนะฮะนี่ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับผมสบายสบายเลยน็อตเนี่ย แผงประตูหลังเนี่ยไม่มีแกะขยับใดๆเลยนะครับผมเพดานเดิมๆไม่สกปรกนะฮะสะอาดสะอาดนะครับผมรถคันนี้สะอาดมากทั้งภายนอกและภายในเนาะ อันนี้ด้านหน้านะครับที่ผมนั่งที่ผมนั่งแบบสบายๆเมื่อกี้เนาะ legroom 1กำปั้นนะฮะนี่เอาให้กล้องดูเลย นะฮะ headroom เหลือประมาณกำปั้นหนึ่งได้อยู่ แต่นั่งสบายสามารถนั่งได้4คนสบายๆเลยผมบอกเลยนั่ง4คนไปไหนก็ได้สบายๆผมบอกเลยว่าทำไมความกว้างเนี่ยถึงวัดไซส์กับพวก City Vios ได้ เขาทำออกมาห้องโดยสารโล่งโปร่งสบายยาวลึกโอโถงนะครับผมนี่คือข้อดีของอเมร่าอีกข้อหนึ่งนะประหยัดน้ำมันกว้างสามารถขนของได้เยอะจากที่เราพาไปดูข้างหลังเมื่อกี้เนาะ เดิมๆครับคันนี้เดิมๆสวยๆก็ไม่มีอะไรมาก standard แต่คุ้มค่ากับการใช้งานจริงๆนะครับผมคันนี้นะครับผมปี 17 แล้วเดี๋ยวเราไปลองนั่งปี 12 แล้วปี 12 เนี่ยด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับผมน่าใช้ทั้งคู่น่าใช้ทั้งคู่แต่ว่าเรามี2คันอะเราก็พามาดู2คันเลยนะครับผมไป มานะครับผมขึ้นกันดีกว่าปี 12 มา ฟึบ เบาะก็ยังเป็นเบาะผ้าคล้ายๆกับปี 2017 นะครับผม สตาร์ทหน่อย นะครับผมภายในก็เหมือนกัน เปลี่ยนอะไรบ้างจากปี 12 ไปปี 17 นะครับผมพวงมาลัยก็เป็น3ก้านท้ายตัดแต่ รูปทรงจะค่อนข้างที่จะไม่ทันสมัยเท่าตัว Sportech เนาะแต่ว่าจับถนัดมือแอร์แบ็กมีฝั่งคนขับคนเดียวนะครับผม ส่วนกระจกมองข้างซ้ายขวาก็เหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่สามารถพับกระจกได้ต้องพับแบบอัตโนมือคือเอามือผลักเข้ามาแต่ว่าเราสามารถปรับกระจกซ้ายกระจกขวาได้นะครับผม i-stop มีเหมือนกันนะครับผมกระจก ไฟฟ้า4บานเหมือนกันนะฮะ คันนี้ไมค์ก็ยังเป็นไมค์เข็มอยู่ก็คือว่าเดี๋ยวเราเทียบกันเลยนะหมัดต่อหมัดนะครับผมหมัดต่อหมัด น่าใช้เหมือนกันแต่ว่าแล้วแต่คนชอบแล้วแต่ราคาที่ใครอยากได้คันไหนก็จัดไปเลยนะครับผมภายในก็คล้ายๆกันนะครับผมคอนโซลสีดำเหมือนกันเบาะหนังเหมือนกันเปลี่ยน1พวงมาลัยนะครับผม2ภายในนะครับผมเห็นไหมตัววิทยุเนี่ยจะไม่เหมือนตัวปี 17 นะครับผมตัวปี 17 จะดูทันสมัยกว่านะครับผมแต่นี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับผมเหมือนกันสามารถเสียบ AUX ได้ที่ตรงนี้นะครับผม แอร์ก็จะเป็นแอร์บิดคล้ายๆกันนะครับผมแต่รูปทรงก็จะ เปลี่ยนตามยุคตามสมัยเนาะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับผมเกียร์ L เกียร์ D เกียร์ N แล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตที่ซ่อนอยู่ตรงคันเร่งตรงนี้นะครับผมจะทำให้ออกตัวดีขึ้นปี 17 ก็มีก็ที่วางแก้วเหมือนกันครับ 1 2 3 4 5 6 จุด 6 7 จุดอะนะฮะตอนนี้ผมบอกเลยว่าเนื่องจากตัวเนี้ยเป็นตัว low นะฮะพูดกันตรงๆเลยเนื่องจากตัวนี้เป็นตัว low เนาะความที่จะออปชั่นที่จะเต็มกว่านี้มันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเนาะแต่ว่า กระจกนะครับผมบังแดดไม่มีแต่ที่ตัวบังแดดมีกระจกแต่งหน้าไม่มีเนาะฮะพาไปดูเลยแล้วเปิดน็อตเดิมรถบ้านสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมแอร์เย็นเย็นมากเย็นจริงๆนะครับผมก็นั่งสบายเหมือนกันสะดวกสบายเหมือนกันนี่ เร่งติดเท้าสบายๆไปเดี๋ยวเราไปนั่งที่ด้านหลังกันไป ด้านหลังแอร์จากด้านหน้ารับรู้เลยว่าแอร์แรงมากนะครับผมเย็นมากส่องมาถึงด้านหลังได้นะครับผมบอกเลยว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะขับในเมืองหรือขับทางไกลช่วงล่างไม่ห่วยนะครับผม Nissan almera ช่วงล่างไม่ห่วยนะแต่เดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังข้อดีข้อเสียตอนสุดท้ายเนาะอย่าเพิ่งกดผ่านนะครับผม headroom โอเคกว้างสูง legroom เหลือหลายนั่งสบายเหมือนคันนั้นก็ ในตัว body ไม่แตกต่างกันนะครับผมก็โอเคดีทุกสิ่งอย่างต่างกันแค่ พวงมาลัยในตัวแอร์ในตัวเครื่องเสียงนะครับผมแต่ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นจอ Android ได้หมดละโอเคนะผมว่าโอเคกับราคาที่ไม่แพงสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องก่อนทั้งสองคันแล้วก็สรุปกันเนาะไป เปิดฝากระโปรงไปแล้วนะฮะทั้งสองคันฝากระโปรงเดิมๆสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับผมอันนี้ปี 2017 มกสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับผมไม่มีการคงการขายแกะขยับแม้แต่ใดๆรถสวยเดิมคานเดิมนะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิม ผมขอพูดหน่อยข้อเสียของเจ้า Nissan almera มันคือตรงนี้ ไอตัวเนี่ย เข้ามาดูเลยมาท่านผู้ชม อยากให้เห็นอันนี้ก็เปิดระวังเลยนะครับผมถ้าเราจะเปิดฝากระโปรงนะครับผมจะทำอะไรถ้าเกิดแบบ อยู่นานๆตรงนี้นะฮะถ้าเกิด Nissan almera หรือนิสสันมาร์ชนะครับ โปรดระวังนะล็อกดีๆหน่อยตรงนี้เห็นปะ เนี่ย มันสามารถเคลื่อนได้มันจะไม่ใช่เป็นปุ่มล็อกแบบเหมือนรถทั่วไปเนาะมันจะเป็นแค่วางค้ำเฉยๆท่านผู้ชมระวังนะครับผมต้องระวังขอเตือนไว้ก่อนน็อตเดิมกล้าเปิดให้ดูทุกสิ่งอย่างนะครับผมเครื่องนะครับผมเป็นเครื่อง 1,200 เดิมๆโรงงานนะครับผมเครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันนะฮะแบตลูกไม่ใหญ่ไม่แพงนะครับปี 12 ก็น็อตเดิมทุกสิ่งอย่างนะครับผมน็อตเดิมไม่มีขยงขยับ คันหน้าเดิมๆคันหน้าไม่เคยมีแกะมีไขอะไรนะครับผมแบตเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผม สวยเครื่อง1,200เหมือนกันเครื่องบล็อกตัวเดียวกันนะฮะแต่เปลี่ยนรูปโฉมด้านนอกนะครับท่านผู้ชม อาจจะปรับจูนแรงบิดเพิ่มขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดก่อน มาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เราได้นำ Nissan Almera ทั้ง 2 Gen นะครับผมปี 2012 ปี 2017 แตกต่างกันยังไงบ้างภายนอกนะครับผมก็คือด้านหน้านะฮะไฟหน้ากระจังหน้ากันชนหน้าชุดแต่งรอบคันนะครับผมด้านหลังไฟหลังเปลี่ยนนะครับผมในตัวโฉมล้อแม็กนะครับเปลี่ยนนะฮะ อันนี้คือภายนอกแต่ body เท่ากันนะฮะต่อมาภายในเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมจากปี 12 มาเป็นปี 17 นะครับหนึ่งและที่เราเห็นเลยหน้าจอหน้าปัดไมค์นะครับผม 2 พวงมาลัย 3 วิทยุ 4 ช่องเปิดแอร์ปิดแอร์เนาะ แต่พวกเบาะคอนโซลด้านหน้าด้านในด้านนอกเพดานคล้ายกันนะครับผมคล้ายกันอันนี้เราพูดแล้วนะครับผมว่าในตัวของเจ้าปี 12 ปี 17 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงต่อมานะครับผมข้อดีนะครับผมข้อดีของเจ้า Nissan Almera นะครับผมทุกตัวเลย 1 เครื่อง 1,200 ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับผม 2 ภายในกว้างขวางที่เก็บสัมภาระก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผม 3 ขับทางไกลทางใกล้ก็สะดวกช่วงล่างไม่ขี้เหร่อันนี้ข้อดีของเขานะครับผมอาจจะมีข้อดีในตัววัสดุที่ไม่ก๋องแก๋งจนเกินไปวัสดุค่อนข้างที่จะดีนะทั้งคันทั้งภายนอกภายในเลยข้อเสียก็จะมีเครื่องยนต์ที่เครื่อง 1,200 มันก็ไม่สามารถที่จะไปเร่งเท่าเครื่อง 1,500 1,800 ได้เนาะแต่ข้อเสียเนี่ยเวลาเราจะแซงรถคันข้างหน้าเนี่ยเพื่อเข้าอีกเลนนึงเนาะรถข้างหน้าขับช้าต้องรอจังหวะให้เครื่องเนี่ยทะยานไปก่อนถ้าเกิดเราจะเร่งเนี่ยปุ๊บมันก็จะฮืน ถ้าจังหวะดี ลอยลำยังไงก็ขับสนุกครับคันนี้ข้อเสียแค่เครื่อง 1,200 แค่นั้นแต่ข้อดีคือประหยัดน้ำมันงงปะแล้วช่วงนี้ยิ่งน้ำมันแพงด้วย ตอบโจทย์ครับผมคันนี้ Almera ปีโมเดลปี 2012 เปิดราคาอยู่ที่ 229,000 บาทฟรีดาวน์เอาไปเลยนะฮะออกได้ทุกอาชีพนะครับผมส่วนปี 2017 Sport Tech คันนี้ 339,000 บาทเอาไปเลยนะครับผมขายได้ขายเลยพร้อมจบทุกเงื่อนไขนะครับผมคุณลูกค้าเข้ามาคุยกันนะครับผมเราพร้อมจบทุกเงื่อนไขขอแค่มาเสนอมาคุยมาบอกว่าผมอยากได้ตัวเนี้ยอยากได้เงื่อนไขเนี่ยได้ไหมพี่ ได้ครับผมเราจัดให้ขายได้ขายเลยนะครับผมก็ 0956351552 นะครับผมพัสดุคนดีคนเดิมรับสายเองนะครับผมหรือเข้ามาในเพจก็ได้กด Subscribe กดแชร์กดติดตามนะฮะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ